มีการพูดถึงนะครับของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับเรื่องของการแจกแท็บเล็ตให้กับน้องๆเยาวชนนะครับนักเรียน ย้อนกลับไป การแจกแท็บเล็ตเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเราเคยมีโครงการที่ชื่อว่า One Tablet Per Child สมัยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับหรือนายกปูนั่นเองตอนนั้นเนี่ยเราแจกให้กับเด็กป.4 นะครับ แล้วก็ ใช้ไปสักระยะหนึ่งอะเทคโนโลยีนะตอนนั้นมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ดีมากเหมือนสมัยนี้นะครับ ตอนนั้นที่แจกไปนะครับก็แจกใช้กันในระดับหนึ่งนะครับยังไม่ได้มีการประเมินผลอะไรมากมายเท่าไหร่คสช.เนี่ยเข้ามายึดอำนาจนะครับแล้วก็สั่งยกเลิกโครงการนี้ทั้งหมดโดยพลเรือเอกณรงค์นะครับรองหัวหน้าคสช.ได้ให้เหตุผลว่า เจ้าตัวแท็บเล็ตเนี่ยใช้แค่วันละ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนักเรียนเนี่ยถ้าเทียบกับความคุ้มค่าแล้วไม่คุ้มนะครับแล้วเจ้าตัวแท็บเล็ตเนี่ยไม่เหมาะที่จะนำมาใช้ตลอดเวลามีหน้าจอที่ขนาดเล็กตอนนั้นแจกไปมันก็เล็กจริงนะครับเพราะว่าด้วยจำกัดด้วยของ มูลค่าของงบประมาณด้วยเพราะเราใช้เยอะเนาะแล้วก็ตอนนั้นนี่มีการจัดซื้อจัดจ้างมาไอ้เจ้าตัวสเปคที่ได้มาเนี่ยมันก็หน้าจอเล็กครับ อายุใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่3ปีนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเป็นครุภัณฑ์โดยที่มองว่าครุภัณฑ์เนี่ยมันไม่ควรถูกนำไปใช้กับประชาชนน่ะมันไม่ควรจะถูกเอานำไปใช้เป็นของส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยทางคสช.ณขณะนั้นก็สั่งพับโครงการ One Tablet Per Child ออกไปนะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่า skill หรือทักษะของคอมพิวเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะว่าหลายๆที่หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็พัฒนาด้านนี้ค่อนข้างมากแล้วก็โดยเฉพาะรัฐบาลที่นำโดยคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยปรับโครงสร้างดิจิทัลเนี่ยค่อนข้างมากครับไม่ว่าจะเป็นการนำบล็อกเชนมาใช้เป็นอีกหนึ่งนะครับในเรื่องของกระเป๋าเงินดิจิทัลนั่นคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งประเทศต้องบอกว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนนะครับรูปแบบของการทำอะไรสักอย่างอะการเปลี่ยนแปลงแบบทั้งประเทศอะมันจะส่งผลทำให้เกิดขึ้นเร็ว ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศจีนเขาใช้เรื่องของการโอนเงินเนี่ย ตลอดมานานมากแล้วแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากว่าเขาออกจากบ้านไม่ได้เพราะมันมีการระบาดของโรคซาร์ส ก็ เช่นเดียวกันกับเมืองไทยนะครับเราแจกนโยบายของรัฐเนี่ยผลักดันผ่าน เทคโนโลยีอย่างเช่นคนละครึ่งแอปเป๋าตังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คนเนี่ยใช้จำนวนมากๆพร้อมๆกันแล้วเราก็จะเห็นปรากฏการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งผ่านโครงการที่ชื่อว่า Digital Wallet 10,000 บาทครับทุกคนก็จะมีกระเป๋าเงินดิจิทัลนะครับในระบบบล็อกเชนพร้อมๆกันทั้งประเทศ ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูเนาะว่าโครงการต่างๆของรัฐบาลที่นำโดยคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วไอ้รูปแบบของ One Tablet Per Child จะกลับมาอีกครั้งเนี่ยจะกลับมาแบบไหน